TERRA หรือ LUNA CLASSIC นะครับ USTC มันก็คือกระบี่ไร้เทียมทานณตอนนี้ อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ LUNA หรือ TERRA เป็นกระบี่ไร้เทียมทานได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของ TERRA เปรียบเสมือนกระบี่ไร้เทียมทานนะครับ ช่วงนี้ตลาดเขียวทับแดง เขียววัน แดงวัน หรือแดง3วัน เขียววันหนึ่งนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็พอรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้วาฬกำลังเก็บของโดยเฉพาะ Ethereum นะครับ Bitcoin ดูเหมือนกับไอ้กระแสเงินนะครับ มันอ่อนแอมากเลย พอแดงเนี่ย Bitcoin แดงก่อน แต่ Ethereum เนี่ยพอเวลาไปก่อนนะครับ คือจะลงช้ากว่า เพราะว่า Ethereum เนี่ยมันกำลังที่จะเข้า The Merge ละ มันมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างนะครับ ในหลายๆจังหวะนั่นเอง ฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับ Ethereum กลับกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญที่จะวัดเลยว่าคริปโตจะสามารถเอาชนะเขาเรียกว่าสภาวะเงินเฟ้อได้หรือไม่นะครับ เพราะตอนนี้เฟดบอกแล้วประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 3-4 ครั้งนะครับ และครั้งต่อไปน่าจะประมาณ 0.75 ถึงแม้ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ confirm อะไร 100% นะครับ แต่บอกว่าจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้เศรษฐกิจนะครับ ก็พังกันไปนะครับ แล้วก็ การดูดเงินการทำ QT ก็จะดุเดือดมากขึ้น ในขณะนี้นะครับ เราเห็นเลยว่า สงครามเกิดขึ้นทุกวัน ช่วงนี้ผมบอกได้เลยนะว่าคนไม่ได้สนใจเรื่องของเฟดมากมาย ส่วนใหญ่ สื่อต่างๆเล่นข่าวเรื่องของเฟดนะครับ เล่นเพื่อ นั่นมากกว่านะครับ เพื่อทำให้ คนพอเข้าใจว่าตลาดมันลงเพราะอะไร ผมบอกเลยนะ ตลาดลงขึ้นเก็งกำไรอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรเลยนะครับ มีแต่เรื่องพวกนี้แหละ เอาแหละเราเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นนะครับ เขียวสลับแดง แดงสลับเขียวตลอด และสิ่งนี้นะครับทำให้เห็นว่าดอลลาร์เริ่มอ่อนแอลงทุกทีนะครับ และอะไรที่จะสามารถพิชิตดอลลาร์ได้ นั่นก็คือ คริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin นี่แน่นอนนะครับ Bitcoin ถึงได้โดนโจมตีก่อน Ethereum นะครับเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะมาช่วยเรื่องของเงินดอลลาร์ในตอนนี้ นะครับถ้าเกิดได้ติดตามข่าวของสยามบล็อกเชนนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีเทคโนโลยีอันหนึ่งที่เฟดเนี่ย จะเป็น ใช้ในระบบ ของการ payment นะครับและเทคโนโลยีนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับพวก DApp พวก สายของ XRP หรือ Ethereum นะครับที่บริษัทคริปโตน่าจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังแหละนะครับรวมถึงน่าจะเป็นเทคโนโลยีอันนี้ด้วยนะครับคือ Lightning Network V2 นะครับหรือ Lightning Network เวอร์ชัน2นะครับที่กำลังจะมาหรือ layer ที่2ที่กำลังจะมาก็จะทำให้ระบบเนี่ย มันมีการจับจ่ายใช้สอยได้เร็วขึ้นนะครับเสถียรมากขึ้นและใช้ ทำให้ค่าความแม่นยำถูกต้องมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการทำธุรกรรมเนี่ยอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมอยู่ นะครับที่มันค่อนข้างแพงหน่อยนะครับก็ยังไม่ได้ช่วยตรงนี้ฉะนั้นระบบของ Proof of Stake เนี่ยของ Ethereum ก็จะเข้ามาเปลี่ยนนั่นเอง ดังนั้นเหรียญที่ได้รับอานิสงส์ตอนนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือ LUNA หรือ TERRA เป็นเหรียญที่สามารถ ไร้เทียมทานนะครับคือมันเป็นเหรียญพอกับ Ethereum วัดไซส์กับ AVAX หรือ Avalanche นะครับแล้วก็ Cardano ADA ใช่ไหมนะครับ ดังนั้นเหรียญพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีพวก DeFi โดยเฉพาะ ดังนั้นทาง LUNA หรือ TERRA เขากะไว้แล้วว่า ไอ้โปรเจกต์ของเขาจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าไอ้ เขาเรียกว่าบล็อกเชนที่อัดลงไปใน chain ของ Ethereum มันไปถึงไหนแล้วนะครับ เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบล็อกเชนของ Polygon นะครับที่ TERRA ย้ายมาจาก Cosmos มา Polygon นะครับก็ยังไม่รู้ว่าเสร็จเท่าไหร่แล้วข่าวยังไม่ออกนะครับ รวมถึงตอนนี้มีเทคโนโลยีเรื่องของการ stake เกิดขึ้นนะครับดังนั้นการ stake เนี่ย ยอดทั้งหมดนะครับประมาณ 380,000 ล้าน Luna Classic นะครับถ้าเทียบอัตราเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมดประมาณ 5.544 อันนี้เป็นอัปเดตครั้งสุดท้ายนะครับที่ผมพอหาได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดมีการเปรียบเทียบเนี่ยคนก็หลายคนก็มองเฮ้ยข้อมูลตอนนี้ CoinMarketCap ลด นะครับของตัวของ Luna Classic อ่ะแต่ราคายังไปต่อได้ผมบอกเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่า อุปทานของ Luna Classic ลดลงนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ Luna Classic ตอนนี้กำลังรออยู่คือการรูปแบบการอัปเกรดการ stake นะครับจากกระดานต่างๆเพราะกระดานต่างๆที่ รวบอุปทานไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะ KuCoin Binance MEXC Global นะครับ Lunatic เนี่ย นะครับ Lunatic ขอตัดไปอันหนึ่งเนาะอันนั้นมันเป็นเหรียญโปรเจกต์คู่กันนะครับ เป็นเหรียญกาวคู่กัน แต่กระดานต่างๆเนี่ย เร็วๆนี้ coming soon นะครับ น่าจะประมาณ 12 กันยายน น่าจะเริ่มมีการเปิดนะครับ การ stake บนกระดานนะครับ ก็น่าจะเป็นการ stake ครั้งใหญ่นะครับ รวมถึง burn 1.2 burn tax ด้วยนะครับ 1.2% burn tax นะครับ ที่เป็นการเผา 1.2% นะครับ ก็จะเริ่มประมาณ 12 กันยายน ดังนั้น ข้อมูลตรงนั้นนะแล้วก็รายละเอียดเนี่ย ภาพรวมภาพใหญ่ๆ น่าจะไปอยู่ช่วงนั้นนะครับฉะนั้นการเผากับการ stake ครั้งใหญ่เนี่ยจะทำให้ราคาของ LUNA หรือ TERRA ไปอีก ตอนนี้ LUNA หรือ TERRA กำลังราคากำลังจะไปนะครับ และมันกำลังจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ ราคากำลังพุ่งด้วยนะครับ ก็เราก็เห็นละว่าตลาดนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับคริปโตเคอเรนซีกำลังที่จะ ดำเนินและก็ไปต่อนั่นเองนะครับ นั้นเราเห็นแล้วว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังที่จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็กำลังเข้าสู่ยุคของคริปโต เพราะว่าทาง เฟดนะครับกำลังมีเทคโนโลยีเรื่องของ payment ที่จะเป็น stable coin ของตัวเองนะครับดังนั้นเทคโนโลยีนี้ผมบอกเลยนะว่าไม่เกี่ยวกับคริปโต แต่ ไม่เกี่ยวทางตรง แต่เกี่ยวทางอ้อมนะครับ และเทคโนโลยีนี้จะช่วยทำให้คริปโตดีขึ้นนะครับ ก็คือว่า เรื่องของการ คุมอัตราเงินเฟ้อก็คุมไปนะครับ เรื่องของคริปโตก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ด้วย แล้วเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่เอามาจากบริษัทหรือองค์กรที่เกี่ยวกับคริปโตในการผลิตการ payment ระดับโลกนะครับ และเฟดจะมีการใช้ stable coin อย่างน้อยปีหรือ 2 ปีก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นดิจิตอลดอลลาร์นั่นเองนะครับ หรือ CBDC ของสหรัฐอเมริกา นั้น LUNA Classic ตอนนี้นะครับกับ USTC เนี่ย เป็น 2 เหรียญตอนนี้ที่มีความหวังเดียว ของกระดานนะครับ แล้วบรรดาคนที่อยู่ในธุรกิจหรือองค์กรที่อยู่ในข้างของคริปโตนะ ไม่ใช่อยู่ในกลุ่มของวาฬที่ อยู่กลุ่มของทางฝั่งของรัฐบาลด้วยทางฝั่งของคริปโตด้วยนะครับ เป็น ต้องกลุ่มนี้นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มของ Binance เนาะที่อยู่ทางเข้าข้างทางฝั่งของคริปโตนะครับ เขาก็พยายามช่วยนะครับ ให้ Luna Classic กับ USDC อยู่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความหวังเดียวนะครับ ตอนนี้เขียวนะครับ ถึงแม้ว่าบางจังหวะหรือบางโอกาสจะมีโอกาสแดง แต่ 2 เหรียญนี้นะครับ กระดานต่างๆ เขาก็ทำการล็อกเอาไว้แล้วไม่ให้ deposit กับ withdraw นะครับ แล้วราคาเนี่ยจะไปต่อได้แน่นะครับ จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้คลาสสิกก็น่าจะ 1,600 1,700 นะครับ หรืออาจจะขึ้นไป 2,000 ถ้าเกิดขึ้นไป 2,000 งานนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า Luna Classic เนี่ยสนุกแน่นะครับ ว่าราคามันจะไปต่อเรื่อยๆ แล้วคราวนี้จะยาวนะครับ ผมเชื่อว่า กระบวนการก่อนที่วันที่ 12 เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 นะครับ 5,000 ถึง 7,000 ที่ 03 ตัวนะ แล้วการระเบิดใหญ่เนี่ยต้องรอ The Merge แล้วนะครับ แล้วก็จังหวะ การเล่นนะครับของพวกกลุ่มวาฬต่างๆ เนี่ยเขาพร้อมจะให้คริปโต เริ่มเขาเรียกว่ามีจังหวะในการเล่นในการเดินได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะตอนนี้ตลาดหมียาวนานมาก และส่วนหนึ่งที่ตลาดหมียาวนานเพราะว่า ตัวใหญ่ๆนะครับ อยากจะเข้ามาเก็บ เขาก็เลยปั่นข่าวเรื่องของสงครามต่างๆ แล้วก็ทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีมันอยู่ในฟองสบู่นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการจะเก็บคริปโตให้มากที่สุดนะครับดังนั้นเขาก็ต้องพยายามนะครับที่จะถ่วงเอาไว้นะครับ เพราะว่าดอลลาร์ กับคริปโตเคอเรนซียังไปด้วยกันนะครับ ของวาฬกลุ่มนี้ที่อยู่ฝั่งของทางรัฐบาลต่างๆนะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่า Luna Classic กับ TERRA ไปได้แน่นอน มันจะกลายเป็นกระบี่ไร้เทียมทานนะ มันจะกลายเป็น สิ่งที่ เม่าเนี่ยยังเป็นความหวังอยู่นะครับ แล้วเราก็รู้นะครับว่าความไร้เทียมทานของมันเนี่ย มันต้องมาจากความเป็น decentralized จริงๆนะครับ เพราะว่าเหรียญอื่นๆเนี่ยวาฬกลุ่มนั้นคุมหมดนะครับ แล้ว คนคุมอะนะครับ ไม่ใช่พวกกระดานไม่ใช่อะไรอย่างนี้ เพราะว่า Market Cap มันใหญ่แล้วไง แต่ทาง LUNA หรือ TERRA Market Cap พวกกระดานต่างๆ เขายัง ช่วยอยู่นะครับ ก็เป็นเหตุอันหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่ บอกว่า LUNA หรือ TERRA ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ แล้วแต่คุณละกัน คุณอยากให้ตลาดมันอยู่อย่างนี้ไปตลอดไปหรือเปล่า เล่น future ก็ไม่ได้ เล่น spot ก็ยากนะครับ แบบว่าเหมือนกับฆ่าเม่าให้ตายทั้งเป็น คุณคิดว่า กระดานแดงอย่างนี้คุณเล่น future ง่ายนะครับ ไม่ง่าย คุณจะ short หรือจะ long อ่ะ คุณกะแล้วยังยากเลยนะ ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนเห็นไหม เขียววันแดงวันนะครับ แล้วคุณจะไปกะยังไงนะครับ บอกให้ short ให้มันลงไปเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วพอมันลงมันก็ไม่ลง มันก็ขึ้นกลับมาอีก พอ ไปเล่นสาย long พอขึ้นไปแล้วมันก็ลงกลับมาอีกนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ทักมาที่เพจได้เลย ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาได้ที่เพจเรามีกลุ่ม LUNA ด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะ เทคโนโลยีเกี่ยวกับ The Merge นะครับ และก็เรื่องของ Proof of Stake เนี่ยกำลังจะมานะครับ แล้วก็เรื่องของโปรเจกต์เงินที่ไหลเข้ามาในโปรเจกต์ต่างๆ ก็กำลังจะมานะครับ อันนี้คือโอกาสของ LUNA ของ TERRA ด้วยเหมือนกัน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Cryptocurrency นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coinimoon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coinimoon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน